วันนี้ขอเป็นผัวแล้วคุณนงคุณนาย <laughs> พี่น้องเอ้ย เป็นนั่นไว้ผลไม้ได้พี่น้องอันนี้เอ่อรสอะไรอย่างก่อนพรุ่นเออเนาะอืมอ่าอยากเป็นคุณนงคุณนายข่อยนะมาจ้ะ เว้ามากปะ สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า วันนี้สาวเดือนได้ความแซ่บพี่น้องเอ้ยล่ะ อืมน้องจ้า ตำส้มตำไหลบัวกุ้งสดค่ะพี่น้องใส่บักกวาก ใส่บักกวากแซ่บนัวๆมาเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยบ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ ส้มตำกุ้งสดเนาะ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า กินแก้วกับข้าวปุ้นพี่น้องจ้า หิวข้าวจนสั่นพี่น้องเอ้ยสาวเดือนเรียนภาษา <laughs> ยิ่งเรียนยิ่งหิว ใส่สมองเนาะพี่น้องเนาะอืมมาเด้อสาวเดือนบ่ได้พาไปกินข้างนอกเด้อจ้าเด้อข้านั่งเรียนภาษาสิไปสอบ เอาวีซ่าพี่น้องเอ้ยขอท่านได้ผ่านน้ำหมู่อยู่คนมาน้ำกัน รุ่นเดียวกันเขาเจ้าผ่านละสิบปีแล้วได้วีสิบปีแล้วเฮ้อ ข่อยค้าตะขี้คร้าน <laughs> มาแบบพี่น้องจ๋าโอ้สวัสดีได้กิน <laughs> คือเก่าค่ะ สาวเดือนย่างหมูแก้มน้ำพี่น้องจ๋าเออ วันนี้ขอเป็นผัวแล้วคุณนงคุณนาย <laughs> พี่น้องเอ้ย เป็นนั่นไว้ผลไม้ได้พี่น้องอันนี้เอ่อ รสอะไรอย่างก่อนพรุ่นเออ เนาะอืม อืม อ่าอยากเป็นคุณนงคุณนายข่อยนะมาจ้ะ เว้ามากปากเปียกข่อย ยั่วแห้งบ่ได้ค่ะพี่น้องเอ้ย น้ำส้มตำก่อนสิเฮีย มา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 พี่น้องโอ้ หิวข้าวจนมือสั่น <laughs> อืม ผักข่อยก็มีผักขางามๆ อยากถ่ายรูปกับผักขา มันผักบุ้งเนาะพี่น้องใบบัวบก มีอัน กัดขอดอืมปาด มาแซ่บด้ อืม อืม มันบกกรอบ ไหลบัว ไหลบัวอยู่จ้ะ อืม ไหลบัวกระป๋อง อืม อืม แก้มหมู หมูปลาแดกอืม ลูกเขา <laughs> ใส่สมอง เฒ่าแล้วมันบ่ค่อยเข้าสมองแม่พี่น้อง เลยเป็นคือข่อยนะ โอ้ย น้ำปลาแดกเนี่ย สายจังมาก็เลย ไปบักกอกแล้วนัวพี่น้อง ส้มตำ ผักบุ้ง เริ่มดำแล้ว ก็เก่า มาพี่น้อง แซ่บ ได้ผักขางามงาม อืม อืมสายบัว ขออภัยพี่น้องเลย รบน้ำส้มตำบ่ทันโอ้ย หอมเมียหมูใบชะพูเคยกินบ่ ลองเบิ่งเด้อ แซ่บอยู่จ้ะ อืม เผ็ดขาของทางออก กุ้งสดๆเด้งๆ ทานน้ำจังหน่อย ม สุดยอดเลยอีพ่ออีแม่ค่ะ ครับ มีคำบรรยายคือเก่าค่ะ งามอีหลีอีหลอจ้ะ มันย่างก็แซ่บ หมักซอส หอม หอมซอส ไหลบัว เป็นไหลบัวกระป๋อง มันเพิ่งบ่มีน้ำ ตำได้หลาย ตำยามหิวข้าว ลืมกระดาษพี่น้อง เขาลืมกระดาษทุกเที่ยเลยค่ะพี่น้องเอ้ย อืม แล้วสองตัวยังผัก มาจาก อืม สุดยอด อืม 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 ชอบ เราจะพูดกับแซ่บ แล้วก็พักหนอกกับแซ่บ ยอด ตำยำได้ก็แซ่บค่ะไหลบัวกุ้งสด หมูหมูย่างติดมันนิดนึง เต็มปากเต็มคำ <laughs> เผ็ด สาวหน่วย คือเก่า มันก็แล้วแต่บักพริกแล้วจ้ะ มีพริกกระงวดกับเผ็ดบ่เผ็ด พริกแห้ง พี่เดือนสาวเดือนตำบักพริกแห้งกับพริกสด ครับ เลยบอกกรอบจับ อืม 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 ค่อยงามเลยพี่น้อง เบิ้ลอยู่จ้ะ ตำหลายหลาย ค่อยกินค่อยเล่มไปแล้วพี่น้อง คำนี้ ไปแล้ว พยายามกินเบิดนะพี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะของแพง โอ้ยเอาละพี่น้องจ๋า นางเล็บเกือบเบิดค่ะพี่น้องบ่ไหวค่ะเพชร <laughs> ขาเจ้าของทางอ้อมพี่น้องเอ้ยข่อยนั่นน่ะอืม สมาซัวหลาย <laughs> เอาละจ้ามาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยจ้าเด้อสาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาสนับสนุนเข้ามาเติมเนาะจ้ะเนาะ พอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง <laughs> อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อสวัสดีค่ะ